ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็พบกันวันเสาร์ เสาร์ที่ 10 มกราคม 69 วันนี้เป็น วันเด็กแห่งชาติ คำขวัญวันเด็กบอกรักชาติไทยใส่ใจโลก ก็เห็นบรรยากาศ ลูกหลาน นะของแต่ละครอบครัว ไปเที่ยว งานวันเด็กตามสถานที่จัดต่างๆ <coughs> เห็นแล้วก็ชื่นใจ โดยเฉพาะกระแส ความรักชาติ ปีนี้ เพิ่มขึ้น อย่างมากนะครับ ดังนั้นก็ แต่ว่า ก็ฝากไปถึงนักการเมือง อย่าเอากระแสความ รักชาติ ซึ่งพี่น้องประชาชน รักชาติอย่างจริงใจ อย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่อยากให้ใครมารุกราน ไม่อยากให้เกิดปัญหากับ ประเทศใดๆ จะได้ทำมาหากิน นะชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้น โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ตามชายแดนนะครับ ตรงนี้น่าเห็นอกเห็นใจกันเป็นอย่างยิ่ง แล้วช่วงนี้อากาศก็เย็นสบายนะครับ โดยเฉพาะกทม แต่ว่าถ้าเป็นทางภาคเหนือ นะทางภาคต่างๆก็ หนาวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ สุขภาพดีนั้นดีที่สุดนะครับ แล้วเมื่อเช้าเห็นผู้ว่ากทมว่าชัชชาติเรื่องของ PM 2.5 ผมเคยศึกษาเรื่องนี้ นะว่ามีสาเหตุ 1 2 3 มาจากอะไร บางกรณี ก็ต้องมีการออกกฎหมาย ต้องออกมาตรการ ขอความร่วมมือ แต่ว่า ผู้ว่ากทมก็ต้องพูดชัดๆ พูดบ่อยๆ ให้พี่น้องประชาชนตระหนักรู้ร่วมกัน ว่าสาเหตุ 1 2 3 4 5 คืออะไร จะเป็นท่อไอเสียรถยนต์ รถยนต์ที่ไม่ได้คุณภาพ การเผาไหม้ การก่อสร้าง หลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าก็ต้องแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะ เรื่องคุณภาพชีวิต เรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณ พี่น้องท่านผู้ชมรายการ จะเป็นที่กทมต่างจังหวัดหลายจังแทบทุกจังหวัด และก็ที่พี่น้องที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ หลายประเทศ แจ้งว่าท่านมาจากท่านไปที่ไหนบ้าง สิงคโปร์ ฟินแลนด์ เยอรมัน อเมริกา นะญี่ปุ่น เกาหลีต่างๆ ก็ รู้สึกว่าผมเอง ก็อุ่นใจดีใจ ที่เวลามานั่งจัดรายการนะครับ ออกคลิปตรงนี้ทุกวัน ก็เลยทำให้ ไม่เบื่อ ไม่ว่าจะเป็นรอบเช้า ประมาณ 11:30 นแล้วก็รอบค่ำ บางวันก็ 3 ทุ่ม บางวันก็เกิน 3 ทุ่มนิดหน่อยนะครับ วันนี้พี่น้องชาวหนองจอก นะ ที่ท่านสสไพโรจน์ลงรับสมัครก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอาจารย์ประยูรนะครับ เขาอาจจะให้ขึ้นเวทีคนแรกๆนะเพราะว่าทราบว่าวันนี้มีนักปราศัยมี ตัวทีมบริหารของพรรคเพื่อไทย มาช่วยกันเยอะนะครับ ผมเองก็จะเป็นเวทีแรก ในการที่จะไปช่วยเขาปราศัยเดี๋ยวพอได้ฟังดร.ประยูร ปราศัยวันนี้ถ้าถูกอกถูกใจ เวทีอื่นๆเขาอาจจะเชื้อเชิญ เราไม่ขัดข้อง ยินดีอย่างเต็มที่ เพราะผมมองดูว่านาทีนี้ ถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะเสื้อแดง โดยเฉพาะผู้ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะ คนที่รักนายกทักษิณชินวัตร ซึ่งดูในรายการที่ เป็น FC ที่เข้ามาร่วมแสดงความมีเห็นเนี่ย 100% แล้วครับ 99.99% ไม่มีใครที่จะไม่รักนายกทักษิณชินวัตรไม่มีใครจะไม่กล่าวถึงผลงานของท่าน และก็เป็น ท่านทั้งหลายที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ก็ดีใจนะฮะนะแล้วก็มั่นใจ ว่าเข้าคูหา บัตร2ใบ บัตรสีชมพูเบอร์9แล้วก็สีเขียวท่านก็จำให้แม่น ว่าสสที่ลงในพื้นที่เขตของท่านนั้น เบอร์อะไร จำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องจำเบอร์ให้แม่น นะเบอร์8เบอร์9มาตรงกับเบอร์พรรคโอ้ยิ่งดีใหญ่เลย แต่ว่าเบอร์พรรค ที่ส่งสสบัญชีรายชื่อลงถึง100คนตรงนี้จำง่าย นะดังนั้นผมถึงได้บอกว่าวันนี้ บอกว่าพรรคเพื่อไทย จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังจากยิ่งใหญ่มากเมื่อช่วง 2544 2548 ได้สสมา 377 คน แล้วก็มีผลงานมาอย่างต่อเนื่อง คือนาทีนี้ พรรคไหนถ้าไปเทียบเคียงเรื่องผลงาน ไม่มีใคร สู้พรรคเพื่อไทยได้ และยิ่งถ้าไปดูเรื่องของความไว้วางใจ ว่าพอไปดูประวัติประสบการณ์ ผลงานที่ผ่านมาของแต่ละพรรค จะเป็นภูมิใจไทย ก็ เราก็ไม่มั่นใจหรอกเหมือนผมไม่มั่นใจกับ พรรคส้มอะครับ ยิ่งฟังธนาธร มาพูดจา ช่วงเวลาหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง และเวลาไปทำก็ทำอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งอย่างกรณีการไปยกมือให้หนูอนุทินเนี่ยนะครับ ทุกคนตำหนิมากไม่ใช่เฉพาะ กองเชียร์ของพรรคอื่นนะครับ แม้แต่พี่เป็นกองเชียร์ของพรรคส้มก็ไม่พอใจอ่ะ เพราะคุณบอกว่า คุณเป็นคนรุ่นใหม่ เล่นการเมืองอย่างใสสะอาดขาวสะอาด ไม่ให้มีสีเทาสีดำมาปะปน แต่ที่คุณไปยกมือให้หนูอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น แล้วคุณก็บอกว่าพรรคนี้ เคยมีพวกทหารตีกงตีกอล์ฟ แล้วส่วนหนึ่ง ก็มาหนุนพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ โจมตีว่าพรรคภูมิใจไทย ตั้งรัฐมนตรี ที่ไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องที่ ไม่ขาวไม่โปร่งใสนะครับเป็นสีเทาเป็นสีดำ แต่ว่าก็ไปยกมือให้หนูอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งทำให้เขาขยายแผ่ปีก ส่งผลให้สส จำนวนมาก หักหลังพรรคดั้งเดิมของตัวเองแล้วก็หนีมาซบ พรรคภูมิใจไทยนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ พรรคที่เป็นหนึ่งเป็นสอง มีเพื่อไทยกับพรรคประชาชน แต่ขณะนี้กลายเป็นว่า เป็นสามเส้าแล้ว นะมีเพื่อไทยมีภูมิใจไทยมีประชาชนนะ คุณสร้างให้ภูมิใจไทยนั้น มาเป็นพรรคอันดับหนึ่งอันดับสอง แต่คุณจะตกไปอยู่ที่อันดับสามอันดับสี่ ยิ่งตอนนี้คำทำนายคำวิจารณ์บอกว่ารอบนี้ พรรคส้ม ไม่มีทางที่จะถึง100นะครับ ต่ำร้อย ผมก็เชื่อเช่นนั้น ทุกวันนี้ก็สารวนอยู่กับ เรื่องเดิมๆที่เคยพูดเอาไว้ ที่เคยก่อเอาไว้ ก็มาหลอกมาหลอน ไปที่ไปหาเสียงตรงจุดไหน ก็ต้อง หวาดระแวงแหละ จะเจอคำถามอะไร เกี่ยวข้องกับมาตรา112เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไม่จงรักภักดี เกี่ยวข้องกับไปด้อยค่าทหาร หรือแม้กระทั่ง มีแนวโน้มว่าจะสร้างแนวความคิดที่ทำให้พี่น้องประชาชนแตกแยกกัน คือยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจอ่ะ ผมก็เลยเมื่อวานผมก็พูด ว่าการพรรคส้มออกไปอ่ะ ขณะนี้ เพื่อไทยอ่ะ จะต้องชิงเป็นที่หนึ่งให้ได้นะเมื่อไปเทียบเคียงกับพรรคภูมิใจไทยอ่ะ ยิ่งไปดูบุคลากรของพรรคภูมิใจไทย มาเทียบเคียงกับบุคลากรของพรรคเพื่อไทยครับ ผมมองรู้ว่าห่างชั้นกัน ตอนนี้ หนูอนุทินก็เอามาใส่บุคคลภายนอก ไม่รู้ว่า จะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของภูมิใจไทยต่อไปหรือไม่ จะเป็นเอกนิติจะเป็นสุภจี หรือแม้กระทั่งจะเป็น ศรีหศักดิ์ นะครับที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ3คนนี้ ก็ภูมิใจไทยก็หมายมั่นปั้นมือ ว่าจะดึงคะแนนจากคนกรุง ดึงคะแนนจากคน อนุรักษ์นิยมอีกระดับหนึ่ง มา ลงคะแนนให้กับพรรคภูมิใจไทย แต่ผมว่าพี่น้องประชาชนก็รู้ทัน ว่าถ้าเป็นของแท้ ที่แน่นมาโดยตลอด ทั้งนโยบายทั้งแนวความคิด ทั้งผลงานที่ปรากฏชัดเจน ก็คือพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะ3แรงบวก ก็คือนายกทักษิณชินวัตร ที่พี่น้องประชาชนยังชื่นชมยังศรัทธา ในผลงานในวิธีคิด ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เก่งที่สุดของประเทศไทย เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุด ตั้งแต่มีนายกจะเป็นการจากการแต่งตั้ง จากการเลือกตั้ง ยังไม่มีใครสู้ได้ คนอื่นก็ฉาบฉวย ได้ เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็เพราะเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะครับ อย่างวิสิทธิ์เวชชาชีวะอันเนี้ย เมื่อ พลังประชาชนนะครับถูกยุบ แล้วก็ มีการตั้งพรรคเพื่อไทยขึ้นมาใหม่ อะไรนะครับเนวินก็ไปหักหลัง พรรค ไปหักหลังนายกทักษิณ ก็ไปยกมือให้อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ทำให้คนเสื้อแดงนี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟครับ เพราะว่ามือที่ไปยกให้นั้นน่ะ ไปจาก พี่น้องประชาชนช่วงยังเป็นพรรคพลังประชาชนน่ะ เมื่อคุณจะ หักหลังเมื่อคุณจะไป ยก ไว้วางใจคนอื่น คุณลาออกก่อน ไปลงเลือกตั้ง แล้วก็ไปอยู่กับพรรคเขาแล้วก็ ถ้าพี่น้องประชาชน เห็นดีเห็นงามเลือกกลับมาไม่มีปัญหา แต่นี่เขาบอกว่า เรื่องอย่างนี้เป็นการทรยศต่อประชาชนชัดๆพี่น้องประชาชนก็ไม่ยอม อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปที่ไหนก็โอ้ยตามประท้วง จนประท้วงใหญ่เมื่อปี 53 แล้วก็มีพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเสียชีวิตถึง99ศพ 99ศพทุกวันนี้ยังติดปากกันมาเลย นะครับ ดังนั้น รอบนี้ผมว่าพรรคภูมิใจไทย ก็มีตำหนิเยอะ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะหัวหน้าจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ก็พูดชัดเจนนะ ว่าที่เรื่อง ที่ดินเขากระโดงก็ไม่ขยับ เรื่องของหัวสว ก็ไม่ไปไหน ดังนั้นถึงได้บอกว่ารอบนี้ พรรคผมก็ ทำนายพูดเสียงดังฟังชัด ว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เพราะว่าหลายพื้นที่ คู่แข่ง ไปแย่งคะแนนกันเอง แล้ว จุดที่พรรคเพื่อไทยเป็นจุดแข็ง จะเป็นเหนือจะเป็นอีสาน หรือกับแม้กระทั่งกทมนี่นะครับ พรรคเพื่อไทยก็มั่นใจว่าจะตรึง ความนิยม จะตรึงฐานคะแนนตรงนี้ ไม่มีทางที่จะ ไปแบ่งปันให้กับใคร ไม่มีทางครับ แต่พรรคอื่นเขาก็ กระแสยังไม่นิ่ง ยังโฉบไปโฉบมานะครับ ดังนั้นเราจะได้จาก เรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหลัก ที่มีความนิยม ชมชอบ มีความศรัทธาในผลงานของอดีตนายกทักษิณชินวัตร แล้วก็ ชื่นชมผลงานของไทยรักไทยของพลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทย ยิ่งตอนนี้ นะ คนไทยไร้จน การสร้างโอกาส การที่จะมาล้างหนี้ การที่จะมาเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ให้โอกาสกับพี่น้องประชาชนผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะจะเป็นคนติดเตียงจะเป็นคน รายได้น้อยมากเดือนนึงไม่ถึง 3,000 บาทนี่นะครับ ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็พยายามย้ำ กับพี่น้องประชาชนคนไทยว่า พรรคเพื่อไทยนี่แหละ ที่หัวใจคือประชาชนน่ะ ตั้งแต่เป็นไทยรักไทยมาจนถึงปัจจุบัน พรรคอื่นๆนาทีนี้ ก็ยังสาละวน กับเรื่องเก่าที่มีการ สร้างเอาไว้นะครับ ปากพาจน ปากพาซวย แต่จริงๆแล้วตั้งแต่ mindset วิธีคิดแล้วแหละครับ โดยเฉพาะที่น่าจับตามองที่สุดแล้วก็ควรที่จะไปตามดูให้มากที่สุด คือผู้นำจิตวิญญาณ เจ้าของพรรคที่แท้จริงก็คือคุณธนาธรนะครับ ถ้าเป็นพรรคส้ม ถ้าเป็นพรรคประชาชน ส่วนของภูมิใจไทย ถ้าเป็นผู้นำจิตวิญญาณ หรือคนเขาบอกว่าเป็นเจ้าของพรรคแท้จริงก็คือเนวินชิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลช่วงไหน ตระกูลของเนวิน ก็ได้เป็นรัฐมนตรีทุกสมัย ตั้งแต่ศักดิ์สยามชิดชอบเพิ่มพูนชิดชอบ จนมาถึงลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนชัยชนกชิดชอบ ก็ก้าวชั้นเป็นรัฐมนตรีไอทีเลย ดังนั้น จะนโยบายแม้กระทั่งกระบวนการ ที่ไปได้จัดการหัวสว ซึ่งจะเป็นการกินรวบประเทศ ก็ ผมก็รู้ ว่าขบวนการลักษณะเช่นนี้เป็นแนวความคิดของใคร ดังนั้นถ้าพี่น้องประชาชนช่วงเวลานี้ เหลือเวลาอีกกี่วันนะครับ28 29วัน จากนี้ไปก็เหลือ21เดือนมกราเหลือ21วัน พอไปถึงเดือนกุมภาก็เหลืออีก7วัน เพราะมีเวลาหาเสียงถึง6โมงเย็นของวันที่7กุมภา วันที่8ก็ตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็น ก็เป็นเวลาที่จะหย่อนบัตรสมัยก่อนนู้นเขาถึงบ่าย3โมง แต่3โมงบ่าย3โมงไม่พอครับ ประชาชนต้องไปรอเข้าคิวแถว ยาวเหยียด และบางหน่วยเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชน เสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็มี ดังนั้นก็เลยจาก8โมงก็ถึง5โมงเย็น หลังจากนั้นก็ปิดหีบ ดังนั้น8กุมภาพันธ์69นี้ ผมยืนยันนะครับผมมั่นใจ ว่า ด้วยเหตุผลองค์ประกอบทุกอย่าง ทั้งความเป็นพรรคเพื่อไทยทั้งการคัดเลือก แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีคุณภาพสูงมาก มีคุณสมบัติเพียบพร้อม เห็นไหมครับ จะถามอะไรเกี่ยวกับนโยบายจะถามอะไรเกี่ยวกับความขัดแย้ง จะถามอะไรหรือแม้กระทั่งการที่จะตอบโต้ตอบ เวลาคนอื่นเข้ามาด้อยค่า ฟังดร.เชนพูดทีไรเนี่ยรื่นหู ความน่ารักเพิ่มมากขึ้นความได้คะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่เปิดตัวมา16ธันวาจนถึงบัดนี้ ยังไม่มี เรื่องไหนคำพูดอะไรออกไป ที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเสียคะแนน แม้แต่ครั้งเดียวครับ นี่เรียกว่าเป็นมหาบัณฑิตเป็นดุษฎีบัณฑิต เป็นศาสตราจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นด็อกเตอร์ เป็นที่ผมพูดอยู่ประจำครับภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐาน ดังนั้นรอบนี้ด้วยเหตุผล ทั้งคู่แข่งอ่อนเปลี้ยเพลียแรง แล้วก็มีปัญหาเยอะแยะ พอไปไล่ดูข่าวแต่ละวันทุกวันนี้ เขายังไม่มีนโยบายเป็นชิ้นเป็นอัน การที่จะปั่นกระแสเหมือนปี66มีเราไม่มีเราไม่มีลุง ยังปั่นไม่ ปีนั้นปั่นขึ้น เพราะว่าคนเบื่อลุงเหลือเกิน แต่ปีนี้มีเราไม่มีเทาปั่นไม่ขึ้น เพราะดูไปพรรคของตัวเอง ก็ไม่สามารถจะการันตีได้ว่าขาวสะอาด แม้กระทั่งอดีตสส ทั้งคนที่อยู่คนที่ออกไป ก็มีจำนวนไม่น้อย ที่บอกว่าเอ๊ะพรรคประชาชน มาบอกมั่นใจตัวเองได้ยังไงเพราะคนก็เห็น แม้กระทั่งสสที่สมัครเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ยังโดนตำรวจจับครับ ดังนั้นถึงได้บอกว่านาทีนี้ ถึงวันนี้วันเสาร์ที่ 10 มกราคม 69 นะครับเหลือเวลาตอนนี้ไม่ถึงเดือนแล้วนี่นะครับ พรรคเพื่อไทย จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง จะได้รับคะแนนนิยมท่วมท้น จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ดร.เชนศาสตราจารย์ดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ของประเทศไทย นี่คือคำทำนายแล้วก็เห็นตรงกับพี่น้องที่ติดตามรายการนะครับ พี่น้องชื่นชมทั้งดร.เชนทั้งพรรคเพื่อไทย ทั้งนายกทักษิณชินวัตร แล้วทุกคนก็ ภาวนาว่า วันที่ 8 กุมภาพันธ์นั้น พรรคเพื่อไทย อย่างน้อยก็200 250 หลายคนบอกมั่นใจถึง300เพราะว่าได้เบอร์ 9 เหมือนปี 48 ปี 48 ไทยรักไทยได้เบอร์ 9 ได้สส377 คนนะครับ แล้วปีนี้เบอร์ 9 เป็นเลขมงคลนะครับ ที่ทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นเกิดความก้าวหน้าพี่น้องประชาชนก็มีแต่ความก้าวหน้าเดินหน้าต่อไป ประเทศไทยก็จะขจัดเรื่องของความขัดแย้ง ท่านพี่น้องครับ เห็นเหมือนเห็นต่างในระบอบประชาธิปไตยนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเห็นต่างกันก็มาดูว่า ใครมีเหตุผลดีที่สุด เห็นเหมือนไม่มีปัญหาครับ อย่างพี่น้องจำนวนมาก ที่เห็นเหมือนกับผม ผมเห็นเหมือนกับท่าน ว่านาทีนี้ พรรคเพื่อไทยดีที่สุด มีความพร้อมที่สุด แล้วจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เพราะว่าพอไปดูคู่แข่งจะเป็นภูมิใจไทยจะเป็นพรรคประชาชนพรรคประชาธิปัตย์พรรคไทยสร้างไทย พรรค อีกหลายๆพรรคพรรคเล็กพรรคน้อย ดูแต่ละพรรคพอมาเทียบกับพรรคเพื่อไทยซึ่งมีความเป็นมาที่ดีเยี่ยม มีผลงานปรากฏชัด แล้วก็ได้ DNA จากนายกทักษิณชินวัตร พอถึงนาทีนี้ก็ฟันธงไปเลยว่า พรรคเพื่อไทย 8 กุมภาพันธ์ 69 จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับท่านพี่น้องครับ ก็วันนี้ถ้าท่านใดที่อยู่แถวๆใกล้ๆกับหนองจอก ก็ไปให้กำลังใจอาจารย์ประยูร จะขึ้นเวทีปราศัยไปช่วยสสไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคนแรกๆนะเพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้มีคนมาช่วยกันเยอะเลย ผมถือว่าเป็นเวทีแรก เวทีประจำของผมตรงนี้ นะครับหน้าห้องพระนี่นะครับทุกวัน นะแล้วก็จะมีคนดู มากกว่าเวทีปราศัยข้างนอกอีกนะครับเพราะบางคลิป 50,000 กว่า 30,000 20,000 5,000 6,000 แล้วหลายท่านก็บอกว่าดูย้อนหลังหลายท่านบอกว่าดูทุกคลิป ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม แชร์นั้นจะสำคัญมากเพราะถือว่าท่านไปบอกญาติพี่น้องนะคนก็ดูอ้าวแนวความคิดนี้ ถือว่ามีเหตุมีผล ไม่ใช่ว่ามา หลับหูหลับตาเชียร์พรรคเพื่อไทย ไม่ใช่ว่ามาก้มหน้าก้มตาด่าพรรคอื่นไม่ใช่ ก็พยายามพูดเหตุผลให้ฟัง เพราะทุกท่านเป็นเจ้าของประเทศ มีสิทธิ์ที่จะรู้ข้อมูล ว่า พรรคการเมืองนักการเมืองที่จะนำพาประเทศชาติ ให้ผ่านพ้นความขัดแย้ง ให้สู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ยกเครื่องประเทศไทย ผมก็พยายามวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็มาเทียบเคียงด้วยเหตุด้วยผล แล้วพี่น้องก็ตามดู ว่าภูมิใจไทยมีปูมหลังยังไงพรรคประชาชนมีปูมหลังยังไงใครเป็นผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยเป็นไปเป็นมายังไง มีผลงานที่พี่น้องจับต้องได้อย่างไรบ้างนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะจะดูมากดูน้อยแต่ อย่างเมื่อวานนี้ <laughs> ไปจัดข้างนอกปุ๊บเนี่ย 5-6 พันแล้วความเห็นกันเข้ามาเยอะแยะ ผมชอบอ่าน ความเห็นนะครับ ไม่ว่าจะจากพี่น้องต่างประเทศนะท่านก็ส่งมาว่าท่านอยู่ที่ไหนพี่น้องที่ในประเทศ ก็จะบอกว่าจังหวัดไหนรวมทั้งกทมด้วยนะครับเพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามชมดร.ประยูร ครองยศ ไม่ว่าจะแต่ละวันหรือไปดูคลิปย้อนหลัง นะครับผมนั้นสามารถที่ให้ท่านตรวจสอบได้ ว่าเป็นคนหนึ่ง ซึ่งมีความรักชาติไทยเหมือนคำขวัญวันเด็กฮะรักชาติไทยนะแล้วก็เลือก รักชาติไทยเลือกเพื่อไทยมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เลือกด็อกเตอร์เลือกเพื่อไทย ได้คนเก่งคนดีมีคุณภาพเพียบพร้อมก็คือศาสตราจารย์ดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ของประเทศไทยแน่นอนครับผมมั่นใจว่าประเทศไทยมีอนาคต ประเทศไทยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ความขัดแย้งจะลดลง ความรักความสามัคคีของคนในชาติจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะบุคลิกภาพของคนเป็นนายกตรงนี้เนี่ยสเปคผมเลยครับและก็สเปคของพี่น้องประชาชนจำนวนมากวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ